แล้วนะคะ
อย่าเพิ่งกินแล้วกัน
หกโมงแล้วนะคะ ถึงเชียงรายแล้วค่ะ เราออกมาจากลพบุรีนะคะ ประมาณห้าทุ่ม
ยังหาวอยู่เลย
หาวอยู่เลยเหรอลูก ดูสภาพแต่ละคนนะคะ
วันนี้เรามาที่ไหนกันคะ
วันนี้เรามากันที่ไหนกันคะ
วันนี้เรามากันที่บ่อน้ำพุร้อนผา
บ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐฮอตสปา
แล้วเราจะมาแช่กันใช่ไหมคะคุณสา เนื่อง
<laughs>
เนื่องจากเรามาถึงกันเร็วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราออกจากกรุงเทพเอ้ยเราออกจากลพบุรีห้าทุ่มมาถึงนี่เจ็ดโมงครึ่ง
หกโมงเจ็ดโมง
มาถึงที่เนี่ยเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งแล้วเขาก็ยังไม่เปิดเราก็เลยมานั่งรอ
อ่า
อืม
มาตั้งแต่เขายังไม่เปิดเลยนะคะ
อีกแล้วก็
แต่เราจะรอนะคะเพราะเราตั้งใจที่จะมา
แถวไอ้นี่ปะ ข้างในอ่ะ ฮะเขามีของขายปะ
ไม่มี
น่าจะไม่มีอะแม่ ของขายน่าจะอยู่บริเวณข้างนอก
แม่ ของขายนะที่อยู่ข้างนอกแต่เขายังไม่เปิด เราไปอาบน้ำก่อนไหม
แต่เขายังไม่เปิดร้านเลย
ขายตอนเนี้ย แบบสายๆมันจะมีคนมาเล่นเหรอ
แม่เราไปแช่ตรงที่ยังไม่มีใครแช่ดิ
เนี่ยแม่มีร้านอาหารตามสั่ง
พี่ตุ๊กเดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกินร้านอาหารที่แม่เขาน่าจะชอบที่
มีเมนูลาบ แม่น่าจะชอบที่สุด
ใช่ เพราะว่าเป็น ร้านที่
<laughs> แม่น่าจะชอบที่สุดเดี๋ยวเราจะพาแม่ไปกินข้าวนะคะ
เขารักที่สุด
ควันขึ้นเยอะมาก โห
ข้าง
บ่อน้ำพุร้อนนะคะ วันนี้เราจะมาแช่บ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐกัน โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ บ่อน้ำร้อนผาเสริฐ โดยเทศบาลตำบลดอยฮาง ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่าน เอาปฏิบัติตามนี้เลยนะคะ พรรษา มาตรงนี้ลูก ไหนแม่ดูดิ เป็นยังไง
กินมันนี่
มันเป็นกลิ่นน้ำร้อนธรรมชาติอะแม่ โอ้โห
น่าลงไปอ่ะ
<chuckles> หนูว่านะ ถ้าลงไปนะแม่ไหม้ทั้งตัวอะ อืม เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ อืม สุดยอด นี่นะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นแบบกระเบื้อง อาบน้ำไปเลยแม่ เดี๋ยวเราแช่น้ำแร่เสร็จแล้วเราก็อาบน้ำเนี่ย ตรงนี้มีที่อาบน้ำเราก็อาบน้ำแต่งตัวไปเลย นี่นะคะ เรามาแช่บ่อน้ำร้อนกัน เป็นห้องๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน <laughs> น้องพรรษาแช่น้ำร้อนสบายเลยค่ะ โอ้โห สนุกเลยนะคะ โอ้โห สนุกไหมลูก <laughs> น้องพรรษาสนุกเลย โอ้โห อ่ะคุณยายลงเร็วคุณยาย คุณยายลงเลยค่ะ ว้ายโป๊ะ โป๊ะแล้วน้องพรรษา นี่นะคะ คุณยาย คุณยายใส่ผ้าถุงสีเขียวสวยมากเลยนะคะ เซ็กซี่ค่ะ <laughs> ท่านเห็นแล้วลูก อ่า เรามาดูคุณยายลงน้ำกันนะคะ บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ถ้ามาเชียงรายต้องมาให้ได้เลยนะคะ เป็นห้องส่วนตัว <laughs> นี่คุณยายสนุกไหมคะ <laughs> คุณยายสนุกมาก ว้ายน้องพรรษาโป๊อีกแล้วอ่ะ เอาไข่แช่หรือยังลูก น้องพรรษาไข่แช่หรือยังคะ อาบน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ สบายตัวมาก สดชื่น หนูน้องพรรษายังผมยุ่งเหยิงอยู่เลย ไหนลูก เอาไข่แช่แล้วเหรอ อ๋อ ก็คือแช่ในบ่อน้ำร้อนใช่ไหมคะ ประมาณเท่าไหร่ ไข่ลวก
รออีกห้านาที
ไข่ลวกสิบนาทีไข่ยางมะตูมยี่สิบนาที
รออีกห้านาที
ไข่สุกสามสิบนาที ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งอะลูก
มีไข่ไก่ด้วยอ่ะ
โอ้ นั่นแหละไข่ไก่ ถ้าหนูจะกินเป็นไข่ต้มอะ ก็ประมาณ สามสิบนาที โอ้ นานอยู่นะ แต่ถ้ากินเป็นไข่ลวกก็สิบนาที แต่ที่หนูชอบ หนูชอบยางมะตูมไม่ใช่หรอ ที่มันมีน้ำน้ำออกมาใช่ไหม เออ ถ้ายางมะตูมยี่สิบนาทีลูก ก็รอแป๊บหนึ่ง โอ้ยสดชื่นมากเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรไข่ต้มก็ได้
บรรยากาศดี
ไข่ต้มเอาไข่ต้ม
อ่า บรรยากาศดีเนาะลูกเนาะ
แล้วตรงนี้เขาเปิดไว้ทำไมอ่ะ
ก็ตรงเนี้ยมันเป็นบ่อน้ำพุร้อนลูก เขาก็เปิดไว้ให้กลิ่น กลิ่นไอของน้ำพุร้อนมันขึ้น แต่หนูว่าจะลงไปเล่นไหมล่ะ บ่อแบบเนี้ย
ไม่ได้
ลงไหม
ไม่ลงแล้ว
<laughs> ลงก็เป็นสุกเป็นไข่เลยอะลูก สุกเป็นหมูต้มเลยอะลูก ใช่ไหม น้องมันสักก็เป็นหมูต้มให้แม่กินเลยใช่ไหมคะ
ดูสิ
ไปถ่ายรูปตรงนู้นปะ แม่ถ่ายรูปให้เลย นั่นแหละ วางงั้นเลยลูก วางลงไปเลย วางลงไปเลยลูก ให้อยู่ในน้ำเลย
มันจะลอยเลยสิ โอ้ไข่ร้อยไข่ร้อย
ไหนอ่ะ
ไข่ร้อย ไปประมาณนี้ก็พอนะครับ ราคานี้
เออประมาณนั้นแหละลูก อ่า โอเค แล้วก็วางเลย นั่นแหละ แล้วเราก็รออีกสิบนาที เราก็อาบน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สดชื่นชื่นใจเลยค่ะ
แม่ชอบไหมคะ
คุณยายชอบไหม คุณยายชอบไหม
มาไหม ชอบมาก
ชอบมาก โอ้โห นาติคนสวยนะคะ อืม
หนูตั้นไปเข้าห้องน้ำ
แสบซนค่ะ ไข่ที่เราต้มมา
ร้อน ดีดิ
สุกไหม
สุก
สุกไหมคะนาติ๊ก
สุกค่ะ
ไข่นี่ไม่สุก
โอ้สุกใช้ได้เลย
โห
ไข่
ไข่ต้มไม่
อันนั้นไม่ค่อย
แกงไม่สุก
สุกเหรอ
สุกเหรอ
ไข่แกงไม่สุก
แต่อันนี้โอเคนะ
อ๋อ
โอ้นี่ลวกยังลวกอยู่เลย
ไข่นกกระทาสุกนะคะ เพราะเป็นไข่ลูกเล็ก แต่ว่าไข่ต้มเป็นไข่ลวกนะคะ
สั่งกินบ้าไข่ลวก
อืมนาตั้นกิน
อืม
อืมไม่นะ
เลย
ตั้งแต่กินนี้ไหมลูก
นาตั้นต้องบำรุงเยอะ
โอ้ย
ไข่นกกระทาไหม
ๆภาษากินไข่นกกระทานะติ๊กดิ
มา
ซองแกะกินแล้วไข่ลวก
อย่าอ่ะเลือกอ่ะอ่ะ
ไหนมาสายแม่ดูดิ
มันลวก มันยังไม่สุกเนี่ยมันลวกอยู่ดี
อืมอร่อยปะ
อร่อยอร่อยไหม
อร่อย อร่อย
เสียเวลาละเออ
อร่อย
อ่ะเชิญแกะ
อ่าช่วยกันแกะ
อืม
เดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวกันนะคะ
อืมเดี๋ยวไปวัดอีกก่อน
ไปไหนก่อน
วัด
วัดไหน
ไปวัดนิดนึงเพราะว่ามันผ่านวัดพี่ตุ๊ก
เออ
อืม
เพราะไม่งั้นถ้าไปกินข้าว
นั้นเดี๋ยวเราไปแวะวัดกัน
มันจะอ้อม
โอเค พี่ว่ากินไข่ก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ยังไม่สุกเลยอ่ะ
มันสุก
คนตอนนี้เราก็จะกลับจากบ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐแล้วนะคะ ฝากทุกคนนะคะที่มาเที่ยวเชียงราย ได้มาเที่ยวที่นี่กันด้วยนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีสดชื่น อาบน้ำร้อนแล้วเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลาย มาเที่ยวกันนะคะ บ่อน้ำพุร้อนผาเสริฐ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ยขอบคุณค่ะ
ย ขอบคุณค่ะ